โอเคก็สวัสดีครับอยู่กับช่องจิริโอไปเลยแล้วก็อยู่กับผมเองครับอ้าว แล้วเสียงก็เป็นห้าอะไรเนี่ยสารอะไรเงี้ย โอเคก็ขอโทษด้วยนะครับกับ คำหยาบที่พูดไปนะโอเคก็ ผมได้ติดงานนะก็ต้องขอโทษด้วยวันนี้น่าจะลงคลิปช้าไม่รู้ว่าคนจะมีดูสักกี่คนนะครับแต่ผมก็จะทำเราจะทำเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ คนไม่มีดูผมก็จะทำ เพราะสิ่งที่ผมทำนั่นคือ
趣味でヒーローを。
กรรมเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเลยเนี่ยยังเอ้ย โอเคก็วันนี้ไม่ได้มี insert แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ทำ insert ไว้นะต้องขอโทษด้วยกับวันนี้ ก็ วันนี้ก็มาแค่ มาบอกนะว่า ตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับก็ทำมู3ดาวเจนอนครับแล้วก็
この俺にでかい。
ถ้าใครจะเปิดไอกิจกรรมวันนี้นะครับต้นเกมนะผมว่าคุ้มนะครับกับกิจกรรม กิจกรรมนี่นะครับผมเปิดไป60แล้วนะมันจะได้เนี่ยมาเยอะมากเลยนะเนี่ย มันได้มาเยอะมากเลยระหว่างทางแล้วมันแจกตั๋วมาเยอะเหมือนกันนะครับก็ถ้าทำเนี่ยอีกมันเหลือเวลา6วันนะโอเคก็น่าจะทันแล้วก็คุ้มด้วยนะครับสำหรับต้นเกมนะเนี่ยมันได้มามันเอาไปอัพ ขนาดไปแบบ late game นะครับบางทีมันยังไม่พอเลยนะกับไอ
昨日より強い。
ของ2ชิ้นนี้นะครับไอเนี่ยที่เป็น นี่ครับชิปเฉพาะกับไอ นิวเคลียสเฉพาะนะครับ2อันนี้มันก็ไม่พอนะขนาดเป็น late game นะก็แนะนำให้สุ่มไว้นะครับถึงมันจะไม่มีอัพ rate ตัวอัพ rate ก็ตามนะครับก็สุ่มไว้ก็ดีนะฮะ ก็ไม่ได้แย่นะโอเคก็ วันนี้ก็มาบ่นเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับนั่นก็คือนี่ครับเติมครบ2วันนะครับได้นี่นะครับ จะมีแทงท็อปนะครับราชาแล้วก็โก ลิบานะครับแล้วก็โปลิพิซเนอร์แล้วก็ดาร์กชายนะถ้าใครไม่มีSSR หรือว่าใครอยากได้ SSR อย่างสมมุติผมมี ดาร์กชายนะครับนี่ครับ
あなたの意見が聞きたいな。
ผมมีดาร์กชาย แล้วถ้าผมอยากได้ผมอยากได้จิ๊กซอว์มันใช่ไหมครับ
あなたの意見が聞きたいな。
นี่ครับผมอยากได้จิ๊กซอว์มันผมก็แค่เติม ผมแค่เติม2วันนะครับวันละ39บาทแต่ถ้าใช้ลดราคาด้วยก็เป็น29บาทนะ ก็ประมาณนี้ละกันก็คือเติมไป2วันนะครับก็วันละครั้งแล้วก็แถมได้ตัวแดงแล้วก็ตัวม่วงด้วยนะก็ประมาณนี้ก็เอามานะครับได้แถมได้กล่องไอ้นี่นะครับถ้าเอา ดาร์กชายนะก็ได้อีกตั้ง40เศษเลยนะกับแค่60กว่าบาทนะ2อันเนี่ยที่ผมคิดว่าคุ้มมากกับ40เศษนะเนี่ยอย่างแทงท็อปมาสเตอร์ หรือราชาเทลีลึกหรือว่าโกลิบานะครับ แต่คุรตะคงต้องจัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีลูกมันมี support เข้ามานะเป็นลูกแก้วโกลิบาส บอกเลยว่าเป็นตัวที่โหดโหดโหดแบบโหดมากๆนะครับกับ สายปีศาจนะผมบอกเลยว่าโหดโหดโหดเวอร์เลยนะก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็ไว้เจอกันเอ้ยไม่ใช่สิ ก็ มานะครับ พามาดูนะครับ ตอนนี้ อันดับพลังนะครับ อยู่ที่157นะครับ ยังกักๆไว้อยู่นะ พลังอยู่ 265,913นะ ผ่านด่านอยู่32นะครับ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่57เลยนะ เพราะผมทำ3ดาวของเจน้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ยัดของม่วงนะเกือบโหดสุดแล้วนะ แล้วก็ กิลนะครับ กิลอยู่อันดับที่2นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาดูเจนอสผมนะครับ พามาดูเจนอสเล็กน้อยนะครับ กับวันที่8นะ นี่นะครับ มีอาวุธ3ดาวนะครับ ตา2ดาวนะครับ แล้วก็มาดูที่อุปกรณ์นะครับ ถ้าอันนี้สวยนะผมถ้าอันนี้เป็น HP หรือเป็นอะไรก็ได้นะผมว่าสวยมากนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับ เสื้อนะครับ เป็นบวก1ดาวนะครับ นี่นะครับ HP Critical นะครับ แล้วก็กางเกงนี่ HP HP นะครับ แล้วก็ รองเท้านี่ HP ต้านทาน แล้วก็นี่นะครับ HP อัตรา damage นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะ68,000นะครับ ห่างกับตัวนี้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ผมทำตัวละครอยู่แค่ประมาณ4ตัวนะครับ ที่เห็นผมไม่ขึ้น top 100สักทีผมทำตัวละครอยู่4ตัวนะครับ ตอนเนี้ย แล้วผมเหลือไว้อีก2ตัวนะครับ นี่นะครับโมเมงไรเดอร์นะครับ20,000กว่าเองนะครับ ในขณะที่ตัวอื่นนี่ 4-5 หมื่นเลยนะครับ ผมก็กากไว้ก่อนเนาะ ขอกากไว้ก่อนแล้วกันครับ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วถ้าอยากรู้หรือคอมเมนต์อะไรก็ สามารถ คอมเมนต์ได้เลย หรือทักส่วนตัวมาก็ได้นะครับ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในวันที่9 บายครับ
Come fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change you and jumping off the edge, these dreamers love and so come fly, come fly, come fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.